เรื่องของเรื่องก็คือภาษาอังกฤษพูดคำไหน เวลาที่เรานะคะ ไม่มีคำศัพท์ไม่มีประโยคแทนความคิดของเราบางทีเราก็จะเงียบไป หรือไม่พูดเลย หรือตัดมันออกไปเลย แต่เราอยากจะพูดนะคะคำนี้คำว่าเรื่องของเรื่องก็คือ ภาษาอังกฤษค่ะ คือคำนี้ the thing is the thing is the thing is แล้วควรจะพูดเร็วๆติดกันไปเลยอ่ะอีกรอบพร้อมกัน the thing is แน่นอนเรารู้จักคำเราก็ต้องรู้ด้วยว่ามันใช้ยังไงอ่ะเดี๋ยวพลอยจะสอนวิธีใช้ค่ะคำว่าเรื่องของเรื่องก็คือนะคะ ก็คือใช้แนะนำเนาะหรือว่าใช้ชี้แจงในจุดสำคัญสำคัญอ่ะมาดูวิธีการใช้ผ่านบทสนทนากันดีกว่า เพื่อนคนที่หนึ่งบอกว่าเออแกฉันอาจจะไม่ไปประชุมนะพรุ่งนี้ แกแกจะพลาดอัปเดตสำคัญสำคัญนะ ถ้าแกไม่มา I think I might skip the meeting tomorrow. I think I might skip the meeting tomorrow. The thing is, you might miss out on important updates if you do. อีกรอบพร้อมกันค่ะ The thing is, you might miss out on important updates if you do. เพื่อนบอกว่าแกฉันว่านะฉันอยากจะเปลี่ยนสายงานสายอาชีพเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นดีไหม เพื่อนอีกคนก็บอกว่า แกเรื่องของเรื่องก็คือ แกควรที่จะชั่งน้ำหนักนะว่าแบบอันไหนมันสำคัญสำหรับแก I'm thinking of changing my career path. I'm thinking of changing my career path. The thing is, it's a big decision and you should weigh all of your options. The thing is, it's a big decision and you should weigh all of your options. แบบเพื่อนได้งานไปอีกทำงานอีกที่หนึ่งเออเป็นอีกจังหวัดหนึ่งเลย แล้วแบบบอกว่าเฮ้ยไม่แน่ใจเลยแก ฉันจะย้ายไปอีกที่หนึ่งล่ะมันจะดีหรือเปล่านะ ไปอีกประเทศหนึ่งหรืออีกจังหวัดหนึ่งจะดีไหมนะแกอืมเพื่อนอีกคนก็บอกว่าแกเรื่องของเรื่องก็คือ ถ้าแกอยู่ที่เดิมอ่ะบางทีมันก็อาจจะทำให้แกไม่เติบโตนะ I'm not sure if I want to move to a new city. I'm not sure if I want to move to a new city. The thing is, staying the same city can sometimes hold you back from growing. The thing is, staying in the same place, same city, same town, sometimes can hold you back from growing. พร้อมพลอยค่ะ The thing is, staying in the same place can sometimes hold you back from growing. อันต่อไป แกฉันน่ะยังไม่ทำงานไม่เสร็จการบ้านไม่เสร็จทำยังไงดีอืมเพื่อนก็บอกว่า แกเรื่องของเรื่องก็คือ deadline พรุ่งนี้แก แกต้องรีบทำแล้วไหมอืมภาษาอังกฤษค่ะ I haven't finished my assignment yet. I haven't finished my assignment yet. The thing is, the deadline is tomorrow. You better start working on it now. พร้อมกันค่ะ The thing is, the deadline is tomorrow. You better start working on it now. เพื่อนเนาะมาแบบแกมือถือมันออกรุ่นใหม่อะฉันไม่ชัวร์เลยว่าฉันจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะแก เพื่อนอีกคนก็บอก แกเรื่องของเรื่องก็คือ ถ้าอันเก่าของแกมันยังใช้ได้ แกใช้ไปก่อนดีไหม I don't think if I should buy a new phone.
I don't think if I should buy a new phone. The thing is, if your current mobile is still working, you don't need to upgrade it now. พร้อมกันค่ะ ไปค่ะ The thing is, if your current mobile is still working, you don't need to upgrade right now. อืมเย้ และนี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้คำว่า the thing is ถ้าใครใช้เป็นแล้วออกเสียงชัดแล้วนะคะ พิมพ์คำว่า the thing is มาให้พลอยรู้หน่อย จากนี้ต่อไปเราจะพูดได้แล้วนะคะคำว่าเรื่องของเรื่องก็คือเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนบ้านได้เรียนรู้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะจุกรู <laughs>